ท่านผู้ชมครับ รัสเซียเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีความชำนาญความเชี่ยวชาญด้านหลอด สมัยก่อนนะครับยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่ ก็จะมีเซอร์เบียอยู่ในนั้นนะครับ ทีนี้พอรัสเซียเนี่ยกระจายออกมาแตกออกมาเซอร์เบียก็ตั้งเป็นประเทศอิสระนะครับ ทั้งหมดทั้งปวง การถ่ายทอดพันธุกรรม DNA เนี่ยก็จะได้รับคุณภาพมาจาก สหภาพโซเวียตครับ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Soundbox ชั้น 3 Fortune นะครับ มี Integrated Amp ตัวหนึ่งที่ผมว่ามีความน่าสนใจครับ อยากจะนำเสนอท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นงาน handmade และที่สำคัญก็คือเป็น single end แล้ววันนี้ผมต้องขอข้อมูลขอความรู้จากพี่ธงชัยนะครับพี่ธงชัยสวัสดีครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับ ผมมีความรู้สึกว่าผมสัมผัสได้ถึง ความเป็นสหภาพโซเวียตเก่า
ครับ ครับ
นี่คืองาน handmade
ใช่ครับ
และนี่คือ Integrated Amp Single End
ใช่ครับ
Single End ก็คือ ว่าง่ายๆนะพี่
อ่า
หลอดเดียวขยายมัน channel เดียวนี่แหละ
ใช่ครับ
เข้ามาเท่าไหร่ขยายแล้วออกไปอย่างนั้น
ใช่ครับ
ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องมีสองสามหลอดให้มันเกิดความเพี้ยน
ครับ
แอมป์ประเภทนี้ฟังเสียงมันจะได้ความต่อเนื่อง
อ่า
ลื่นไหลเข้าถึงอารมณ์ของบทเพลง
ครับ
อิ่มหวานสารพัดเลยแหละ
ครับ
นะครับ แอมป์อันนี้คือแอมป์ยี่ห้ออะไรครับพี่
ของNAT ครับ NAT Audio
NAT ย่อมาจากอะไรครับผม
ฮะ Nicky Audio Team ครับ
Nicky Audio Team
ใช่ครับ
เขาเป็นอะไรมาก่อนครับเนี่ย
วิศวกรเขาเป็นทหารแล้วก็จะอยู่ในหน่วยสื่อสารของกองทัพ ฮะ
อ๋อมิหน้าน่ะอุปกรณ์เขาถึงใช้แบบ military grade
ใช่ครับ
เรียกว่าอุปกรณ์ภายในนี่เห็นแล้วแบบตะลึงอ่ะ
ใช่ครับ
ทั้งขนาดเกรดและคุณภาพ
ใช่ครับ
เรียกว่าสวิตช์สเวิร์หรือว่าขั้วต่อต่างๆเรียกว่า มีความเป็นสหภาพโซเวียต
ครับ
พี่ครับทำไมต้องมีภาคจ่ายไฟแยกออกมาจาก Integrated Amp อันนี้ครับ
ตัวนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะต้องการให้ลดน้ำหนักของตัวเครื่องเพราะว่าถ้าเป็นซีรีส์เก่านี่จะเป็นอยู่ในตัวเดียวเลยนะทีนี้น้ำหนักมันก็จะเยอะ
ครับ แล้วที่สำคัญมันลดการรบกวนด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือภาคจ่ายไฟหลักของเครื่องเลย
ใช่ครับ
คำว่า Hybrid Power Supply เนี่ยมันคืออะไรอะครับ
Hybrid Power Supply จะเป็น Power Supply แบบใหม่ที่เขาออกแบบมาเหมือนจะเป็นลูกผสม
ลูกผสม
ใช่ครับเป็น power supply เป็นลูกผสมเพื่อที่จะ ลดการรบกวนของกระแสไฟฟ้าได้สูงฮะ
คือออกแบบใหม่
ใช่ครับ
เพื่อการรบกวนทางกระแสไฟฟ้าทางคลื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มาจากกระแสไฟฟ้าและที่สำคัญคือจ่ายกระแสไฟฟ้าได้นิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับ
เข้ากับตัวเครื่องนี้แยกออกมากันการรบกวนได้อีกส่วนหนึ่งอีกซึ่งหลอดเนี่ยจะอ่อนไหวกับพวกไฟฟ้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ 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 ใช่
เราก็ทราบกันดีอยู่ครับพี่ทีนี้เรามาพูดถึงหลอดดีกว่า
ฮะ ฮะ
เขาใช้หลอดอะไรบ้างครับในภาค preamp
ภาค preamp จะเป็น 6N23P
อ๋อถ้าเทียบเป็นเบอร์ยุโรปก็ประมาณสัก
ฮะหรือถ้า
EC
EC88 ฮะหรือ 6DJ8 ที่เราคุ้นเคยฮะ
88 อ๋อ
ก็คือเบอร์เดียวกัน
ใช้หลอดเดียว
<laughs> ใช่ครับ
ในภาค pre ให้มันสมกับความเป็น
ใช่ครับ
single end อย่างแท้จริง
ฮะ
นะครับไม่ใช่ว่าเอามาใช้หลอดหลายๆหลอดนี้ไม่ใช่เพราะมันเกิดความเพี้ยน
ฮะ ใช่ครับ
โอเคแล้วหลอดภาคขยายแล้วครับพี่
หลอดภาคขยายจะเป็นGM70 ฮะ
โอ้โห
ก็ให้กำลังขยายที่ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ดุดันเลยแหละ
ใช่ครับตัวนี้
ครับผมเห็น R ที่ใช้เนี่ยโอ้โหโตแบบตกใจ
ฮะ
ขนาด มันไม่ใช่โอห์มนะครับพี่
ฮะ
มันเป็นกิโลวัตต์เลยแหละ
ฮะ ครับ
ครับ
ตัวนี้กำลังขับเขาจะให้ที่50 วัตต์ต่อข้างแบบ Single End
Single end แบบ50วัตต์ต่อข้างนี่ไม่ธรรมดานะครับพี่
ฮะ ใช่ครับ
ค่อนข้างเยอะเลยแหละ
แล้วก็เลือกเล่นแบบ low mode ได้ high mode ได้ก็คือ high mode ก็จะเป็น50 วัตต์แต่ถ้า low mode ก็จะเป็น30 วัตต์
เขามี low mode แล้วก็ high mode ไว้ทำไมอะครับพี่
เพื่อ เลือกเล่นได้2แบบหรือว่าขับลำโพงที่
ครับ โหดๆหน่อย
โหดๆหน่อย
อ๋อก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเรามีลำโพงที่โหดๆแล้วต้องการเสียงที่มันจริงจังหน่อย
ฮะ ฮะ ฮะ
ก็เป็น high mode ก็คืออัดไว้ที่50วัตต์เลย single end
ใช่ครับ ใช่ ครับฮะ
แต่ถ้าเกิดเราต้องการฟังแบบละเมียดละไมลำโพงขับไม่ยากนะความไวสูงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ ใช่ครับ
เราก็ใช้ low mode เพื่อให้แอมป์มันทำงานแบบพลิ้วๆลื่นไหลต่อเนื่องเสียงจะอิ่มหวานกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เข้าใจอย่างนั้นเลย
เท่าที่ฟังเปรียบเทียบกันลองเล่นจากลำโพงคู่เดียวกันลองเล่น
ครับ อ่า อ่า
High Mode กับ Low Mode เนี่ย
ครับผม
High Mode จะได้ดุดัน
แรงปะทะ Impact ความคมความชัด
ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ low mode จะได้เนื้อเสียง
เสียงหวานฉ่ำหาฉอเลาะ
เรียกว่านักร้องเนี่ยเอื้อนเอ่ยกันแบบสุดหัวใจ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม ทีนี้เรามาดู การออกแบบบ้างดีกว่า
ฮะ
นี่ก็คือหม้อแปลงภาค output
ใช่ครับเป็น output transformer
เขา ชิลมา
ใช่ครับ
มีความแข็งแรงหนาแน่นมาก
ใช่ครับ
ครับผมเรียกความต้านทานของลำโพงได้4โอห์มกับ8โอห์มใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มันก็คือจะให้กำลังขับ50วัตต์เท่ากัน
อ๋อไม่ว่าจะ 8 โอห์มหรือ4โอห์มนี่
ไม่ว่าจะ8โอห์มหรือ 4 โอห์ม ใช่ครับ
คือการออกแบบที่ดีของภาคขยาย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วสัญญาณ Input ล่ะครับ
Input ของเขาก็จะมีให้ทั้งหมดก็หลายเซตอยู่ฮะ
ครับผม
ก็ จะมี balance ให้ 1 ชุด แล้วก็มี RCA ให้ 5-6 ชุดฮะผม
ครับผม
ฮะ
ก็คือการ select เลือกสัญญาณนี้ก็เลือกจากด้านหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ใช้รีโมทเลือกได้ฮะ
พี่ครับแอมตัวเนี้ย มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ความพิเศษอยู่ที่ ความเป็น Single End เพราะว่า Single End เนี่ยโดยปกติ
ครับ
เราจะคุ้นเคยกับ หลอด 300B ฮะ
300B
ซึ่งกำลังขับก็จะไม่ค่อยเยอะใช่ครับ
มันน้อย ขับลำโพงโหดลำบากเข็นไม่ขึ้นแต่อันนี้คือได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
Single End แต่ได้50 วัตต์ทีเดียว
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งก็จะขับลำโพง ทั่วไปได้เลย
สบายมาก
สบายๆเลยครับ
และที่สำคัญคือเลือก low mode เอาความเป็น Single End ออกมาใช้เอาความอิ่มหวานมาใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่าจะขับลำโพงที่มันต้องการที่ความรุนแรงหน่อยก็ใช้
ฮะ
High mode
ใช่ครับ
ก็คือ ได้เหมือนกับว่าเป็นแอมเครื่องเดียวเนี่ยได้2บุคลิกเลย
ใช่ครับ
เรียกว่าการใช้งานแล้วก็การออกแบบเครื่องภายในเนี่ยต้องรองรับทั้งกระแสต่ำและกระแสสูงภายในทีเดียวกัน
ฮะใช่ครับ
ครับพี่ครับงาน handmade เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างครับ
ข้อดีของงาน handmade ก็คือเหมือนกับผู้ผลิตเขาตั้งใจทำเขา
พิถีพิถันในขั้นการผลิตไม่ว่าจะเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพอย่างขั้วต่อนี้ก็ของ WBT
พิถีพิถันใช่ครับฮะ ครับ ฮะ ใช่ครับ
แล้วก็ตัวถังที่หนานะครับการชิลการอะไรอย่างนี้โอ้ดีมากๆเลย
ฮะ ใช่ครับ
ผมสัมผัสได้นะพี่ <laughs> ว่า เหมือน เป็นศิลปะที่มนุษย์ตั้งใจทำเพื่อให้มนุษย์ฟัง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ เครื่องเล่นที่ หุ่นยนต์หรือโรงงานทำมาให้มนุษย์ฟัง
ใช่ครับ ฮะ
ซึ่งมันขาดความเป็นศิลปะไปหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยถึงแม้ว่าจะใหญ่อะไรแต่มัน handmade เนี่ย
ฮะ
ขั้วต่อแล้วก็พวกน็อตพวกอะไรพวกนี้เขามีความตั้งใจ
ใช่ครับ
ให้มีความแข็งแรงมาก
ฮะ
เพราะว่า กระแสที่สูง ทางเดินสัญญาณที่เยอะ
ฮะ
ต้องมีอะไรที่ป้องกันการรบกวนการชิวอะไรเงี้ยอย่างแข็งแรงหน่อย
ใช่ครับ ฮะแล้วก็เขาก็พิถีพิถันเรื่องการจัดการกับความร้อนด้วยเพราะจริงๆแล้วแอมหลอดมันก็มีความร้อนสูงใช่ไหมครับ
อ๋อ โอ้โห single end สูงมากใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
หนาอย่างเงี้ยตึมอย่างเงี้ยเย็นๆนี่ตับนี่คือสแตนอลูมิเนียมแท้ๆเลยนะครับเนี่ย
ฮะ ใช่ครับ
มันเย็นเย็นแบบเย็นมากๆเลย
ครับ
ระบายความร้อนดีแน่นอน
ครับ
และที่สำคัญก็คือขั้วต่อของภาคจ่ายไฟ
ตัว ฮะ
เขาทำแบบแข็งแรง
แข็งแรงเหมือนเป็นเกรดอุตสาหกรรมเลยฮะเป็นใหญ่
ผมมอง ทีแรกเนี่ยถ้าเกิดไม่มองว่าเป็นแอมนะผมนึกว่าเครื่องมืออะไรสักอย่างที่ใช้โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆเลย
ครับ ครับ
ครับทั้งหมดนี้เพื่อคุณภาพของความเป็น single end ที่ให้วัตต์สูงกระแสสูงอย่างแท้จริง
ใช่ครับ ครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้ไฟเลี้ยงวงจรที่
สูงมากใช่ครับ
สูงสูงมากครับ
ไม่งั้นเนี่ยมัน output มันไม่ได้ออกได้50 วัตต์
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ระดับผมว่าน่าจะเป็นพันโวลต์เลยทีเดียว
โอ้ประมาณนั้นเลยครับผมพี่ครับ เรามาพูดถึงบุคลิกเสียงของ Integrate Amp อันนี้ดีกว่า
ครับ
พี่ให้นิยามให้สไตล์เสียงหรือว่าฟังออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เขาจะมีความเป็น single end อยู่เต็มตัว
ครับ
แต่ว่าเขาจะมี ปลายแหลมมี
หางเสียงที่กว้าง
หางเสียงที่กว้าง
ตอบสนองความถี่ได้กว้างกว่า
ใช่ครับ เขาจะเป็น integrated amp ที่ให้ bandwidth กว้าง
อ๋อก็คือว่าได้ข้อดีคือของ Single End มาคือความอิ่มหวานต่อเนื่องลื่นไหลแล้วที่สำคัญก็คือมีความพิเศษตรงที่ว่าตอบสนอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
bandwidth ที่กว้างทำให้รายละเอียดปลายแหลมหรือน้ำหนักทุ้มเนี่ยดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ฟังเพลงได้หลากหลายขึ้นปกติ single end ส่วนใหญ่
จะฟังเพลงหรือร้อง
ลูกค้าจะฟังเพลงร้องใช่ไหมฮะแต่อันนี้คือฟังได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกหรือจะไปร็อกก็ได้
ใช่ครับผมใช่ เอาเรียกว่าน้ำหนักมาเนี่ยเอา 50 วัตต์ออกไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วลำโพงที่เหมาะสมกับการใช้งานของเขาล่ะครับเราเลือกลำโพงอะไรดี
ผมจับคู่กับ Harbeth ตลอดเลย <laughs> ครับ
เป็นคู่ที่แบบว่า
ครับ
แหมเป็นบุพเพสันนิวาสกันมาก่อน
ใช่ครับ
ครับอิ่มอิ่มหวานหวานเจอแอมป์หลอด
อ่า
single end เข้าไปนี่ลงตัวเลย
ครับ ใช่ครับ
ครับผมสามารถขับได้เกือบทุกลำโพงเลยไหมครับ
ถ้าลำโพงไม่โหดมากๆนี่ก็ได้เลย
พี่ครับสามารถขับลำโพง Harbeth รุ่นไหนได้บ้างครับหรือว่าทุกรุ่นเลยไหมครับ
ก็ยกเว้นตัวท็อปสุดก็คือ 40.2 ที่เป็นตัวใหญ่
ครับผม
นอกนั้นก็ได้หมดจดทุกตัวเลยครับ ก็จับคู่กับ 30.2 จะเยอะ ครับผม
ผมสัมผัสได้เลยว่าเหมือนกับไปเสริมความกว้าง ความลื่นไหล
ครับ
ให้กับ Harbeth
ครับ
ที่มีความอิ่มเนื้ออยู่แล้ว
ใช่ครับ
อย่างที่บอกอะพี่มันเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันเลยครับผม
แล้วตอนนี้มันจะให้พวก detail รายละเอียดของเสียงแหลมเนี่ยมันจะมาแบบเยอะขึ้นเพราะว่า
เยอะขึ้น
Harbeth เองเนี่ยเขาจะ
Harbeth เองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกังวานหรือว่าล่าหางเสียงนักอันนี้ก็จะไปเสริมปลายแหลมให้กับ Harbeth ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้มีความพลิ้วเป็นระลอกมากกว่า
ครับ
พี่ครับแล้วถ้าเกิดผมต้องการจะเปลี่ยนหลอดอะไรเงี้ย
ครับ
สามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับ
โดยที่การ bias นะครับ bias กระแสมันเป็นยังไงครับ
ตัวนี้จะเป็น auto bias นะครับ
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดหลอดหรืออยากจะเปลี่ยนบุคลิกเสียงอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เลย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วผมเห็นว่ามันมีนี่คืออะไรครับพี่
ตัวรีโมทครับผม
นี่คือรีโมท
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็น handmade เลยแล้วก็เป็นหนักใช้ได้เลย
แข็ งแรงมากครับ
ใช่ครับ
ใช้งานกับเครื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ
โอเคพี่ครับผมอยากให้พี่เนี่ยพูดเชิญชวนท่านผู้ชมมาลองฟัง Integrate Amp Single End ตัวนี้กับลำโพง Harbeth ดูครับ
ครับผมก็สำหรับท่านที่สนใจอยากจะลองทดลองฟังก็มาฟังได้ที่ร้าน Soundbox ที่ Fortune ชั้น 3 ครับผม
ครับผม
ครับก็เราก็จะเซตคู่กับลำโพง Harbeth
ว่า Single End เนี่ยหวานหวานเนียนๆเนี่ยมาเจอความอิ่มหวานสไตล์ลำโพงอังกฤษแท้ๆเนี่ยมันจะเข้าคู่กันไพเราะได้ขนาดไหน ฟังแล้วกินใจเข้าไปถึงหัวใจได้อย่างไร
ครับ
โอ้โหวันนี้ผมขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ